ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้นฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่จริง ต้องมีสักวัน
เจ็บอีกแล้ว
เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอน
เจ็บมาซ้ำๆเจ็บมาจนช้ำหัวใจ
เพิ่มบอท ใน Discord กันนะคะ จริงๆเราลงคลิปแล้วแหละแต่ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลย
รักใครก็โดนกระทำ
แล้วเราก็เลยแบบ
ถูกลวงหลอก
เอาแบบนี้ก็ได้
มาตลอดชีวิต
แบบไม่ต้อง เปิดเพลงในดิสมันเปิดเพลงได้นะ
ไม่มีใครคิดจริงใจ
แต่ไม่เปิดละ ขั้นตอนแรกนะครับกดไปที่ Play Store นี้
แลงไปก็แทงใจดำขนาดเธอคนเดิม
Play Store ตรงนี้นะทุกคน
คิดว่าเป็นคนดี
Play Store เนี่ย เข้าใจไหม
เธอคงมีใจง
Play Store
ดงาม
เนี่ย
เธอคงเป็น
กดที่ Play Store
เหมือนที่ใครใจดำเธอก็ทำเธอแค่มาหลอกใช
แล้วก็กดที่
้
กด Play Store แล้ว
ไม่เป็นไรฉันเจ็บจนชิน
ค้นหา แล้วก็พิมพ์ว่า Discord
แล้ วน้ำตาที่ไหลก็ไม่มีฉันเจ็บขนาด
bot นี้นะคะ นี่ Discord bot มันจะขึ้นมา
ยังดีก็มีแค่น้อยใจ
เห็นไหม ไม่เห็นเลยช่วยขีดเส้นใต้เห็นเอง
ฉันเจ็บจนชินแล้วแค่ทรมานไม่ถึงตามันชิน
แบบนี้นะ โอเคตรงนี้ค่ะทุกคน องก็ไม่เห็นแล้วนะอันนี้ Discord bot นะคะ
สำหรับเธอ
แล้วก็กดลงไปกดไปที่ Discord bot เนี่ยอ๋อเราลืมบอกไปนะทุกคนเน้นย้ำว่าต้องมีทุกคนถ้าใครที่จะอยากได้ Discord bot แบบนี้ต้องโหลด Discord มาเองนะคะ แล้วจะมีคำว่าอะไรนะแล้ว เอาก่อนมันจะมีคำว่า login with Discord แล้วก็กดที่ login with Discord แล้วก็กดที่ คำว่า
มีพระรามก็ต้องมีสีดา
อนุญาต
มีรจนาก็ต้องมีสังทอง
กดตรงนี้นะทุกคน แบบนะคะ
มีขุนแผนก็ต้องมีวันทองมีไกลทองก็ต้องมีตะเภาแก้ว
นี่ กดตรงนี้อ๋อ
มีหนุมานมีสุพรรณมัญชา
ไอ้บ้าเอ้ย
มีพระเจ้าตาก็ต้องมีสุสาครผีเสื้อ
อนุญาตตรงนี้นะ ที่เราวงกลมสีเหลืองๆไว้ให้เนี่ย
สมุนมีพระอภัยมานอนเฮ้ยพี่เรียกผิดตอนมีพระอภัยมานีมีแฟนยังนามว่านางมนโทกับยักษ์ตัวใหญ่โตนามว่าโทษสกันมีวิมาลาก็ต้องมีชาละวันแก้วนามาของฉันก็ยังมีพระปิ่นทอง
กดที่คำว่าอนุญาตนะคะ แบบนี้ แล้วมันก็จะเด้งว่าได้รับอนุญาต คุณสามารถปิดหน้าต่างนี้ได้แล้วแล้วก็ปิด แล้วมันก็จะล็อกอินให้เราอัตโน มัติเว้ย แล้วเราก็กดที่คำว่า add bot ไม่ใช่กดที่คำว่า Family ถ้าใครอยากจะเอาบอทตัวไหนก็เอาเข้าได้นะ เราจะบอท อะไรนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว แป๊บนึง บอทมิวเข้าไปแล้วนะทุกคน เราจะเอาบอท ที่เขานิยมใช้กันนะคะ มี6ไปแล้ว เอาบอทตัวนี้มันชื่อ Arcan มั้งไม่แน่ใจอ่ะ อ่านไม่ค่อยออกเหมือนกัน Arcan มั้งบอทตัวเนี้ย มันจะเป็นบอทที่เกี่ยวกับแจ้งเตือนเรื่องเลเวลนะคะทุกคน แล้วก็กดที่ FNF Is No 1 Studio นะคะ ไทย กดอนุญาต ฉันเป็นมนุษย์ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน มันก็บอกให้ปิดแถบ โอเค เดี๋ยวเราขอไป copy ลิงก์ของ Discord นิดก่อนนะคะ สร้างที่แบบไม่หมดอายุ โอเค แล้วเราก็ให้ยศบอท อันนี้เป็นดิสของคนนี้นะ คนเนี้ย ยูทูบเบอร์ FNF ไทย สตูดิโอ มันจะมี FNF ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็คือดิสนี้ค่ะ เนี่ย ดิสเนี่ย อันนี้เรายังไม่ได้ยศนะ อันนี้มันเป็น FNF Is No 1เป็นภาษาอังกฤษนะ เป็นแบบภาษาอังกฤษนี้เวอร์ชันไทย มันจะมีสองที่ช่างมันเหมือนเซิร์ฟเวอร์อะเซิร์ฟเวอร์ไทยกับเซิร์ฟเวอร์อังกฤษเขาจะแบ่งกัน และอันนี้ก็คือดิสเรานะคะทุกคน นี่เราจัดการแล้ว อันนี้ก็คือบอทในดิสเราทั้งหมดเลย อันนี้คือสมาชิกในดิสเราไม่ค่อย on กันอะเข้าใจไหม โอเค จบคลิปเลยแล้วกัน 5 ทีแล้ว บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะลงอัดคลิป อัดคลิป RoV ด้วย บ๊ายบาย